เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม yaแจกโปรนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกโปรเกม Hungry Shark World นะครับ เป็นภาค หลักนะครับภาค World นะก็ เป็นโปรใช้เงินไม่มีวันหมดนะครับ ตัวที่ผมมีหมดทุกตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าผมใช้เท่าไหร่ไม่มีวันหมดนะครับสมมติ คุณใช้เท่าไหร่คุณจะได้เพิ่มเท่านั้นนะครับสมมติคุณใช้10เพชรคุณก็จะเพิ่ม10เพชรคุณใช้20มันก็จะเพิ่มมาอีก20นะครับเวลาคุณใช้เท่าไหร่มันก็จะเพิ่มมาเท่านั้นนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับเนี่ยครับสังเกตเพชรให้ดีนะครับผม นี่ ก็ เป็นฉบับโปรนะครับผมช่องนี้จะมีแต่โปรนะครับ นี่ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม นี่ วันนี้ผมก็จะมารีวิวฉลาม3ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่ผมจะรีวิวนะครับเป็นฉลาม ดึกดำบรรพ์นะครับ ความสามารถของมันก็คือปล่อยคลื่นแห่งคมเขี้ยวของมันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากใช้นะครับเก็บพลังงานไว้ก่อนนี่ แดกปลานะครับผม นี่ แดกมันเลยครับผมนี่ โอ้โห คือฉลามพวกนี้ต้องใช้ ไข่มุกในการซื้อนะครับ ซึ่งไข่มุกในแต่ละอันที่จะได้มาต้องไปเล่นในด่านพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตใหม่เขาแยก episode 2ไว้นะครับผมนี่ เป็น โลกแห่งพังแบบ เขาเรียกยังไงครับ อีกโลกหนึ่งมันจะเป็นแบบโลกที่ มีแต่สารพิษนะครับฉลามก็เลยต้องปรับตัวนะครับ อันนี้เป็นฉลามเวอร์ชั่นกลายพันธุ์นะครับเป็น3ตัวแรกที่เข้ามานะครับผมนี่ อันนี้ติดอันนี้คือ1ใน3นะครับ คือมันจะปล่อยคมเขี้ยวของมันนะครับนี่เป็นคลื่นนะครับผมคลื่นเขี้ยว ออกไปพวกทำลายพวกปลาอะไรนะครับ ใช้ตอนไหนก็ได้นะครับความสามารถนี้ขอแค่ให้มีหลอดพลังงานสีแดงๆนะครับผม นี่ โอ้โห นี่ครับปล่อยคมเขี้ยว งำงำงำ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นปลาฉลามที่ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดคือตัวสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทีเด็ดมันเลยนะครับผม คือตัวสุดท้ายโกงมากนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าโกงแต่ว่ามัน ตัวนี้ผมขอรีวิวไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวต่อไปกันเลยนะครับผม นี่ ก็มารีวิวให้ดูเพลินๆนะครับผม สำหรับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้คือผมจะให้ดูว่าเกมนี้ไม่ใช้เน็ตนะครับ ก็คือไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้นะครับผมเนี่ยคุณจะใช้เงินเท่าไหร่คุณจะใช้เพชรเท่าไหร่ นะครับใช้ไปเถอะครับนี่ เพราะว่าเรามันสายโปรนะครับผมนี่ คือผมเข้าใจทุกคนนะครับแบบเอ้ยโปรทำไมมันไม่ดีนู่นนี่นั่นคือเวลาของชีวิตนะครับเป็นทรัพยากร ที่มีค่านะครับผม เพราะว่า เวลา ไม่สามารถย้อนไปได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติเพื่อนๆแบบเปิดโปรแล้วแบบ เพื่อนๆรวยแบบเนี้ยแล้วถามว่าระหว่างเปิดโปรกับไม่เปิดโปรอันไหนใช้เวลานานกว่ากัน ก็ต้อง ไม่เปิดโปรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแบบ เหมาะสำหรับคนที่จะ นำไปแคสเกมในช่อง YouTube ของตนเองนะครับหรือไม่ก็เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับแบบ ฉันมีเวลาไม่เยอะก็สามารถเล่นได้อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ผมไม่มองว่าโปรเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ แต่ในทางกลับกันมันก็ เขาเรียกยังไงดีมันเหมือนเป็นเกมแยกออกมาเลยนะครับผม ก็คือของ จะเรียกว่าก๊อปแยกออกมาเลยก็ได้นะครับก็คือแบบ เกมเซิร์ฟเวอร์หลักกับเซิร์ฟเวอร์อันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกกันนะครับผม ซึ่งทางผู้สร้างเว็บไซต์เว็บเกมนี้ก็ เขาเรียกยังไงก็เขาก็คิดอยู่แล้วอะครับ เว็บนี้เป็นเว็บที่ดีมากๆนะครับ มันจะเป็นเว็บที่ขึ้นด้วยคำว่า AI ด้านหน้าถ้าไม่เชื่อก็ ลองดูที่ลิงก์ใต้คลิปดิชั่นผมนะครับผม นี่ ตอนนี้ผมพูดมั่วไปหมดแล้วนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็เป็นเกมฉลามที่มันมากเลยนะครับผมนี่ กินปลาโน่นนี่นั่น ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาโปรมาแจกทุกวันเลยนะครับผมอยากได้โปรเกมอะไรคอมเมนต์เลยครับผม แต่ขอให้เป็นเกมมือถือนะครับเพราะว่า มันผมทำแค่โปรแค่เกมมือถือนะครับ เกมในคอมก็ต้องรอดูอนาคตครับ เผื่อว่าถ้าผมสร้างรายได้ได้เดี๋ยวผมก็จะเก็บตังค์ซื้อคอมแล้วก็ มาทำคลิปให้ดูอีกนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้ไว้แค่นี้นะครับผม แล้วก็ไปดูตัวตัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมลืมบอกความสามารถมันเลย มันก็คือรักษาตัวเองนะครับ กินรักษาตัวเองอะไรทำนองนี้ ตัวต่อไปโกงกว่านี้ครับผม นี่ครับ ที่ผมบอกว่าทีเด็ดเลยครับผม นี่ อยากรู้ใช่ไหมครับว่ามันทีเด็ดยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผม คือมันยิง missile นะครับผม เป็น missile แบบ เขาเรียกยังไงอะ missile จับเป้านิ่งนะครับ แบบศัตรูอยู่ตรงไหนมันก็ยิงไปทางนั้นนะครับ รอหลอดเขียวๆเนี่ยครับ มันก็จะยิงไปหาศัตรูเลยครับผม แบบศัตรูอยู่ตรงไหนมันก็ยิงยิงไปเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ เวลามีโปรอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับผม คือ เดี๋ยวนี้ถ้ามีโปรก็ไม่ต้องอยู่ในทะเลก็ได้ครับ จะอยู่บนฟ้านานเท่าไหร่ก็ได้ นี่เป็นไง โอ้โห ยิง missile รัวๆ ตอนนี้ ถ้า ให้คะแนน1 ใน 3ตัวนี้ผมว่าตัวนี้ผมให้เต็มเลยนะครับผม ดูเลยครับ โอ้โห โคตรโกงเลยนะ นี่ มันจะปล่อยจากหลังเรานะครับ มันก็เลยพุ่งไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันก็ติดตามศัตรูอยู่ดีนะครับผม นี่ โคตรเท่เลยนะครับตัวนี้ แดกระเบิด นี่ งำงำ นี่ แดกมันเข้าไป นี่ครับ จะทำอะไรก็ได้ครับผม นี่ มันมากครับผม คือ ผมบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้แจกเงินมาตั้งแต่ที่แรกนะ ก็คือต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินเพื่อเพิ่มเงิน เข้าใจไหม ก็คือแบบ สมมติเราใช้ 20 มันก็จะเพิ่มมา 20 เพชร ก็เป็น 40 เอาละเราใช้ไปอีก 40 เพชร มันก็จะเพิ่มมาเป็น 80 นะครับ พอเราใช้ 80 มันก็จะเพิ่มอีก 80 ก็กลายเป็น 160 มันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นก็แบบใช้เยอะๆนะครับ ใช้มันแม่งให้หมด เกมเลยนะครับ ขนาดผมใช้แล้วผมยังใช้ไม่หมดเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ก็คือเวลาใช้เงินมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาง่ายๆก็คือ Infinity นะครับผม Infinity นี่พังเครื่องบินบนฟ้าแม่งเลยครับ เราสุดพอ นี่ โอ้โห นี่พุ่งดิ่งพระสุธา โอ้ผมว่าผมต้องกลับขึ้นไปแล้ว อันนี้ผมทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะ แต่อีกเดี๋ยวผมก็จะลดความเร็ว ของคลิปแล้วล่ะครับ นี่ไงครับลดละ นี่ สำหรับตัวนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากโหลดก็โหลดใน ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้งแล้วเล่นได้ทันทีเลยครับผมไม่มีการแตกไฟล์อะไรทั้งสิ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย